นะ มันชื่อแบบอะไรนะทุกคนที่มันต้องขึ้นเรือไปอ่ะ ป่าไผ่ เราไปลองเลยปะ วัยรุ่นต้องลองของเลยวะได้ของมาต้องไปลองเลยลองลองลองป่าใต้เหรอ ไป วานอนขาวเหรอโดนดอกสิบห้า <laughs> มอนแม่งกะโหลกกะลาใช่ไหม โอ้ยได้เปิดไปได้เปิดแสนนึงอะ
ไปผีเลย
จี เอ็ม หมอสนามอ้าวมี จี เอ็ม มาด้วยสวัสดี จี เอ็ม นะครับ ผมจ้องคุณอยู่นะครับก็มาดิ จี เอ็ม บอกเขาจ้องผมอยู่ ผมบอกเลยก็มาดิครับกลัวที่ไหนอะ เออ ถ้าห้องถ้าห้อง พี เค คุณโดนไปแล้วเหรออ๋อ ไปผมก็โดนอ่ะดิ
ระดับ จี เอ็ม มาเฝ้า
<laughs> ไปผมก็เละอะดิ <laughs> เออ damage เบาอะ กับของกาก
จี เอ็ม บูลลี่มาก
โคตรบูลลี่เลย จี เอ็ม บูลลี่ตีมเมอร์ ดูเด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  ดูเดบูลลี่ไม่บูลลี่ไม่ว่าขิงด้วยอ่ะ คืออะไรวะ จี เอ็ม เนี่ยเนี่ยเน้นเน้นเหรอ คือแบบ จี เอ็ม แบบบูลลี่อาวุธเด็กใหม่ไม่ว่าคือแบบขิง damage โชว์กูด้วย คือยังไงวะเป็นคนยังไงวะ จี เอ็ม เกมเนี้ย <laughs> ไอ้ จี เอ็ม บูลลี่อาวุธเด็กใหม่วะ
ฝากบอกหน่อยครับว่า จี เอ็ม บูลลี่มาก
จี เอ็มบูลลี่เฮ้ยบวกหนึ่งเนี่ยบวกหนึ่ง จี เอ็ม บูลลี่หน่อยดิ เป็นสแปม จี เอ็ม บูลลี่จัด